สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ เย็นนี้นะคะก็กลับมาจากบ้านวิวนะคะทุกคน แล้วแวะสวนนะคะ สวนริมทางนะคะ ก่อนจะถึงบ้านมะนาวนะคะ ก็ห่างจากบ้านมะนาวประมาณ 2-3 กิโลนะคะ เป็นสวนผสมผสานนะคะ ที่แนนไม่ได้สร้างนะคะ จะเป็นปูหญ้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเถียงนาเนาะ เถียงนาที่เพิ่งปลูกนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะทุกคน นี่ บรรยากาศยามค่ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอ้ เถียงนา นี่นะคะ เดี๋ยวพาชมสวนนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ ริมถนนนะคะ ติดถนนเลย อันนี้จะเป็นต้นเงาะนะคะทุกคน เฮ้ย อะไรนี่ อีหยังนี่ เห็ดอะไรอะทุกคน ป๊าด เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดค่ะทุกคน แต่ไม่รู้เห็ดอะไร เขาเรียกว่าเห็ดอะไรไม่รู้ เกิดอยู่โคนต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามที่ตายแล้ว อันนี้จะเป็นต้นมะขามนะคะทุกคน ต้นมะขามหวาน จริงๆมันมีต้นมะขามอยู่สามต้นนะคะ ตอนนี้เหลือต้นเดียว ด้านล่างจะเป็นต้นเงาะทั้งนั้นเลยนะคะ ด้านล่าง สวนเงาะนะคะ จะเป็นสวนเงาะ มีต้นเงาะนะคะ ต้นฝรั่งนะคะ ต้นพุทรานะคะ เดี๋ยวเราออกไปดู เดี๋ยวพาเดินดู อุ้ย สายยาง ป๊าด สายยางคือใหญ่แท้ โอ้ แกต่อท่อเลยนะคะ รุ่นนี้ ฝรั่งทุกคน ต้นฝรั่งนะคะ โอ้ยหล่นแล้วด้วยอ่ะ มันลูกไม่โตนะคะ น้ำน่าจะไม่พอ ก็จนถึงด้านล่างนะคะ แล้วก็มีด้านหน้าอีกนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูต่อ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บฝรั่งไปกินเลยสักลูก เพราะว่ามันไม่โต ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางนี้บ้างนะคะ ว่ามีอะไร ด้านนี้ มีเป็นต้นกล้วยด้วยนะคะทุกคน ก็ติดเขาเลยเนาะ ติดริมทางด้วย ริมถนนด้วย ด้านนี้จะเป็นสวนพุทรานะคะทุกคน นี่ โอ้ เราเห็นสวนพุทรา โอ้โห หลายต้นเลยนะคะ นั่นก็มีแต่ขับรถผ่านนะคะ ไม่ได้เข้ามาดูสักที แล้วก็มีนาด้วยนะคะทุกคน นาแต่ว่านาแบบแปลงเป็นนาเองเนาะ ไม่เยอะนะคะ มีแปลงนา นี่นะคะ จะเป็นแปลงนานะคะ แต่ก็ไม่ได้กว้าง ไม่ได้เยอะนะคะ โอ้ย ฝรั่ง ป๊าด เสียดายมันหล่นทุกคน เนี่ย เก็บได้แล้วมั้ง เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ แบบลองสดๆเลย หวาน หอม ฝรั่งหอมมาก กินสดๆนะคะ จากต้น เห็นว่ามีบ่อน้ำ สระน้ำที่แกทำมา โอ้ โอ้ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ เหมือนเป็นสระน้ำเลยเนาะ นี่นะคะ น้ำอยู่บนเขาก็ไหลลงมานะคะ ฝรั่งอร่อยมาก บรรยากาศสวนริมทางนะคะ เป็นอีกหนึ่งสวน เล็กๆของ ครอบครัวนะคะ นี่ก็จะเป็น เถียงนานะคะ เถียงนาที่เพิ่งปลูกนะคะ ปลูกได้ประมาณปีกว่าๆนะคะ ก็ยังไม่ได้ต่อเติมอะไรมากนะคะทำแค่ พอหลบฝนได้นะคะ ฝรั่งอร่อย ต้นมะขามต้นนั้นแนนขึ้นเคยเก็บไปขายนะคะ ขายที่ ตลาดน้อยหน้าบ้านลุง อร่อยมาก ฝรั่งอร่อยมากค่ะทุกคน แต่ว่าด้านในมันแบบ เหมือนอยากเน่าอ่ะ ฝนเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บอีกลูกดีกว่า อร่อย กรอบ หอมหวาน แต่ปีนี้ยังไม่ได้กินเงาะเลยนะคะ ปกติจะได้กินแล้ว แต่ว่าปีนี้มันแล้ง น้ำไม่พอ บรรยากาศรอบๆนะคะ สวยมาก วิวเขาสวยมากเลยนะคะทุกคน ยุงก็เยอะ ก็พาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวนริมถนนนะคะ ใกล้ๆเขาที่ไปหาเห็ดเลยนะคะ เขาด้านหลังแนนเป็นเขาลูกนี้นะคะ ที่ไปหาเห็ดนะคะ ที่พากันหาเห็ดแต่ละวัน <laughs> คือเขาลูกด้านหลังนี้เลย ด้านเนี่ย เขาลูกนี้นะคะ สวนก็ใกล้ๆกันเลยนี่ สวนก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นสวนผลไม้นะคะ มีพุทรานะคะ เงาะนะคะ ฝรั่งนะคะ หลักๆเนาะ ด้านโน้นนะคะ ต้นกล้วย ส่วนตรงด้านหน้าก็จะเป็นนานะคะ นาเล็กๆนะคะ เขาลูกนี้ก็น่าจะมีนะคะเห็ด แต่ว่ายังไม่เคยขึ้นไปหา เก็บบรรยากาศให้ FC ได้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันต่อนะคะ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมประมาณนี้นะ FC ทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันต่อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องแนนกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ